แต่ว่าน่าจะเป็น ทิชชู่ให้ แต่ตัวนี้จะมีเสื้อคลุมตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีน้องหมา จะต่างกันอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ ใช่
งั้นเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ ซื้อตุ๊กตาให้ลูกสาวพี่น้องค่ะ <laughs> เอาตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ตัวเท่าไหร่นะคะ
499
499 เห็นเพิ่นมักเล่นตุ๊กตาพี่น้องก็เลยสิซื้อให้นางหรือตนเพิ่นพี่น้องค่ะ มีที่บ้านมีแต่ตัวเล็กๆอ่ะกอดดมอยู่นั่นแหละ
น่ารักจังเลย
<laughs> ก็เลยซื้อบ่ค่อยซื้อให้จักเทื่อเลยสิซื้อให้เพิ่นพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บิ๊กซีนะคะ อยู่บิ๊กซีเนี่ย ของเล่นเยอะแยะเลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นกันเด้อ รอเพิ่นอัน เงินก่อน
ใหญ่มากเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ 499ไม่ต้องทอนนะคะ ไม่ต้องทอนนะคะ ค่ะค่ะ <laughs> ไปพี่น้องค่ะ พาเลาะอีก มาแล้วกะกระเทินมาเดี๋ยวไปกดตังก่อนมันมีกระตังใส่พี่น้อง <laughs> กดกระตังก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ตู้ ATM นะคะทุกคนเดี๋ยวกดตังก่อน กำลังกดกระตังอยู่ค่ะ190ซื้อของให้น้องมานาพี่น้องค่ะ ได้แล้ว ซื้อแมสให้เพิ่นพี่น้อง ค่ะพี่น้อง พาช้อปปิ้งเด้อ หายใจบ่ออกอู้คนหลายค่ะ ไปมองว่ามีคน แต่นายปิดแมสบ่ดี <laughs> ซื้อตุ๊กตาให้น้องมานาพี่น้องเพิ่นสิดีใจขนาดได้แม่ซื้อให้เพิ่น ยิ้มเปื่อยๆพอดีละไปแต่สิถ่ายคลิปมาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ ดีใจขนาด พ่อมันก็ถ่าอยู่รถพุ่นละข่อยมาหลอกผู้เดียวเต็มที่เลยมื้อนี้ นี่ลอง โอ้ยเบิ่งเกือบสุกกันนะ หาเบิ่งเกือบกันเด้อพี่น้องเกือบอีแตะ ซื้อเกือบแตะไปใส่99 บาท ใส่ย่างแถวเฮือนพี่น้อง ได้อยู่99 บาทพี่น้อง บ่ได้ซื้อหยังหรอก ขึ้นมาซื้อแมสแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สให้เพิ่นนำ นมก็มีอยู่ นมก็บ่ต้องซื้อ ตางพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเล่นพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งโซนแนวกินนำกันเด้อค่ะเด้อ โซนทางนี้ไคแน่เขาเจ้าบ่เปิดเพลง โซนข้างหน้าเขาเปิดเพลงพี่น้องค่ะ ขนมก็ยัง ไปเบิ่งน้ำปลาร้าก่อน
เห็นอยู่
เบิ่งปลาร้าก่อน นี่สาวมนมาพามาช้อปปิ้ง มันมีปลาร้ายี่ห้อหนึ่งที่ข้อยเคยกินอยู่ในห้างบิ๊กซีนี่แหละ แซ่บแซ่บ แต่คือบ่เห็นเอามาขายแล้วเนาะ อันนี้แซ่บบ่เนาะ
โอ้ ของเข้า ของตัวเอาเข้าเยอะเลย
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งสักสองขวด
มากูเจอนี่โล่งเลย เอาครับ เดี๋ยวจัดการได้
น้ำปลาร้าปรุงรส ลองเบิ่งสักสองขวด ก็โซนน้ำดื่มนะคะ น้ำสิงห์ผู้ใดอยากว่าก็ว่าเด้อ ข้อยว่ามันอยากจืดๆ ไปน้ำสิงห์ กินบ่แล้วพี่น้องค่ะ โซนน้ำอัดลม บ่ได้ซื้อดอกของมันยังเต็มตู้เย็นอยู่ พามาย่างเล่นซื่อๆ นี่แหละ ซื้อของให้น้องมะนาว เพิ่นสิเข้าโรงเรียนแล้ว ซื้อนมเปรี้ยวก่อน เปรี้ยว สองชิ้น 70 มะนาวชอบกิน นี่ก็แถวโซนผักเลยพี่น้อง ซื้อหยังดอก พาพี่น้องเลาะซื่อๆ พอละค่ะ สิเมือแล้ว สิลงเมือแล้ว พ่อเพิ่นโทรตามแล้ว กูอยู่โดนแท้เพิ่นว่า ถ่ายในรถกับลูก จ่ายเงินกันเลย โอ้ย ไปค่ะ ผลไม้หลากไม้ ขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน ขึ้นรถแล้ว แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็มื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญพี่น้องค่ะ ไปกินตำมันนะ หลังจากปิดกล้องแล้วสิบอกให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ซัดตำมาม่านะเบิดเลย เอาตำป่าหายังอยู่หน่อยหนึ่ง กินจนเบิดเลยตำมาม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งน้องมานาเพิ่น ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นตื่นเพิ่นมื้อแลงเด้อ ข้อยสิเฮ็ดคลิป เพิ่นเห็นตุ๊กตาเพิ่นสิดีใจบ่พี่น้อง ข้อยซื้อให้มื้อน่ะตัวน้อยๆนะ ดึงแข้งดึงขาดึงหั้นดึงนี่ ดึงแล้วก็เอาไปประกอบ ประกอบบ่ได้ก็ฮ้ายให้แม่ ตีแม่ ตีแม่บ่ได้ก็ได้ แล้วก็วีถิ่ม <laughs> วีถิ่มแล้วก็เก็บมาให้แม่ประกอบให้อีก เออ แล้วก็ประกอบได้แล้ว แล้วก็เอาไปห่มผ้าให้ ไปหอมแก้ม ไปดม โอ้ ตัวน้อยๆหนึ่ง บัดนี้ข้อยก็เลยซื้อตัวใหญ่ ถ้ามันมีตัวใหญ่กว่านี้สิซื้อใหญ่กว่านี้อยู่ มันบ่มีแม่พ่อ อันนี้ใหญ่สูงสุดแล้วพี่น้องค่ะ
ราคาตัวไหนบอกเลย
ก็ 499 ไง ให้ไป 500 ให้ทิป ไม่ต้องทอน นี่ไง นี่พี่น้อง เบิ่งแม่นี่ สวยงามบ่พี่น้อง โอ้ย งามกระดอกกระเดี้ยพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่ น้องมานานี่ โอ้โห เอ้ย มีหวี มีขวดนม มีขวดนม มีชุด มีเสื้อ พอดีเลย อันผ้าพันคอก็คือกันกับของเพิ่นเลย สีขาวนะพี่น้องค่ะ เออ นอนอยู่นี่แหละนะ น้ำได้สิตื่น ตื่นแม่ ตื่นแม่ นางเอ้ย ลุกไหมลูก เออ สาวอันนี้ บรรยากาศก็ครึ้มเบิดมื้อเบิดเว็นเด้อพี่น้องค่ะ มื้อเว็นนี่ก็ บ่แม่นมื้อเว็นนะ ตกตั้งแต่เช้าๆเลย หาก็หยุดหม่องช่วงบ่ายเด้อพี่น้องค่ะ จั่งได้พากันออกมา ข้อยก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวก็จนค่ำจนมืดพี่น้อง มันฝนตกมันจื้นมันแจ๊ะ แล้วข้อยขี้คร้านจักสิอยากเฮ็ดหยัง ข้อยเลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องค่ะ
กินหมดซุแนว
เออ แม่น มันจื้นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
บ่ แม่กินข้าวกินหมดเลยบ่
กินหยัง
แนวกินเจ้า หลังไม้อะ
ก็กินตำมาม่าจนเบิดเลย จังว่าอิ่ม อิ่ม อิ่ม เดี๋ยวนี้อิ่มตำมาม่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ อิ่มแล้ว มาม่าก็ส่ำข้าวพี่น้อง เส้นก็จะแข็งๆเนี่ย แม่ค้าก็ลวกแบบบ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยนิ่มปานใดพี่น้อง แข็งจักหน่อย แต่หากินแต่ว่ามันแซ่บพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อแลงเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สิลงเมือแล้วเด้อพี่น้อง แวะซื้อชาไข่มุกให้ไอ้เพชรก่อน ย่านเพิ่นหิวน้ำพี่น้องค่ะ ชาญี่ปุ่น ชาหยังล่ะพี่น้อง แก้วละ 25 บาทพี่น้องค่ะ เบิ่งข้อยกินตำบักหุ่งนะ ข้อยยังเผ็ด เบิ่งปากข้อยบาน ยังบานอยู่เลยปากข้อยนี่พี่น้อง เผ็ดแฮง ปากบานเวอร์ ห้างกับคนก็สิหลายจะหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าด่านเขาเจ้าเปิดแล้ว คนลาวก็สิข้ามมาซื้อของซื้อของเนาะค่ะเนาะ ขอสิลงบันไดก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นี่พี่น้อง ก่อนสิลงให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ไปพี่น้อง ลงไปนำกันเลย นั่นจะเป็นทางขึ้นนะคะ นี่ก็ทางลง ถึงชั้นล่างแล้วนะคะทุกคน ฮอดรถแล้วก็สิแกะออกแล้วพี่น้อง ฮ้อนแฮง ลูกเพิ่นยังนอนหลับ วันนี้ตามใจฉัน
นั่นแหละ
ฉันมาเที่ยวคนเดียว ฉันไม่มีลูกมีผัว
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> เลาะช้อปปิ้งผู้เดียวเฮ็ดได้ซะ ตามภาษานี่ของฝากซื้อมาให้
เออ ลูกข่อยคันได้ตื่นพี่น้องนอน ข่อยเลยต้อง ปกติต้องขึ้นทั้งสาม แต่ว่าลูกข่อยนอนพี่น้อง
ลูกเพิ่นนอนอะ
ได้เบิ่งไอ้เบียงนอนแองแรงเนี่ย เดี๋ยวดูลูก
ใช่
เออ
โอ้ย ไป ไปแม่ซื้อของขวัญให้เพิ่นพุ้นน่ะ เพิ่นพ่อจับโชว์ดูนี่ คือสิดีใจเมื่อไปนี่
เออ พี่น้อง
นั่นน่ะ
ถูกคัก
เพิ่นงามบ่
งามครับ งามครับ
ซื้อของขวัญให้ลูกเพิ่น 500 บาทพอดี 499 ซื้อให้ลูกสาวพี่น้องค่ะ โอเคค่ะเนาะค่ะเนาะ ไป มาขึ้นรถเลยบัดนี้